มันนั่งงงนั่ง พูดนะโอ้โห อือหือ มื้อนี้ จะพามาหัก โอ้โห ต้นอ่อนของวาลาบิจะฟังให้ดีเด้อ ต้นอ่อนของวาลาบินี่ก็คือ เอาเพชรยังกินวะติพูน เอาโอ้ยอันนี้ห้อยพี่ตะวันที่เหยียบเพิ่น เอาไป เอาไปแกงอ่อมอืม เอาไปผัดน้ำมันหอย อืมเอาไปแกงส้มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อือ พี่นะ แล้วแต่เฮาจะเอาไปดัดแปลงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้อจ้ะเด้อ คนไทยเราเก่งอยู่แล้ว อืม พูนะ โอ้โห อืมเก็บรัวๆไปเลยพูนะ อือหือ สุดยอดอีหลี เลิศจริงๆ อืม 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 รสชาติเป็นจังไดวะติ รสชาติคล้ายๆกับ หน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ พูนะ รสชาติคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งของเรานี่แหละจ้ะ ถ้าหากแบบรัวๆ หักไปแจก กันกินอืมโอ้ สุดยอดอีหลี อืมอืมเบิ่งเนี่ยกำลังอ่อนๆนี่ อืม อืม อืมอืม เลิศมาก อืมอืม เลิศมากเลิศมากสิ กำลัง อืม กินอันนี้ก็คือกันกับกินไอ้ หน่อไม้ฝรั่งแหละจ้ะอืม รสชาติเดียวกันเด้ รสชาติเดียวกันกันเลยจ้า พาเด็ดรัวๆหักรัวๆเลยเนาะ จังพาไปดอกเดียว อือหือ อือหือ อือหืออุ้ยโคตรอวบอวบเลยเนี่ย อือหืออ๋อ พูดนะเบิ่งสิหักอือหือ นี่พาเลือกเอาแต่ยอดอวบๆ อืม อือหือ เลือกเอาแต่ยอดอวบๆไปเลย อืม พูดนะโอ้สุดยอด ดังโป๊ะโป๊ะ ยอดกวางตุ้งก็ยอดกวางตุ้งทอมื้อนี่ อือหือ กวางตุ้งก็กวางตุ้ง กวางตุ้ง สู่ยอดวาลาบิวาลาบิสู่ยอด กวางตุ้งได้คือกันจ้ะ อืม สุดเลิศอีหลี เลิศมาก มากพี่ อืม อืม พี่ โอ้ย กล่องถือข้างหนึ่งหักที่ข้างหนึ่งได้ปัจจัยนี่ อืม อันนี้ก็เจ๊ก็จะไปปลายมันนี่อวบๆนี่ อืม อืม โอ้ย สุดยอดเลย ตั้งโป๊ะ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 เลย อืม พูดนะ บ่สวยงามปันมาเสียวปันได้ค่ะบ่สวยบ่งามนี่ฮะ รับประกันความสวยงามได้เลยจ้า อืม รับประกันความสวยงามได้เลยเอ้า คุณยอดพี่โอ้ ตาจะขวับ ฮะ จังได้อีกคะ มันหลายอยู่ในหังเลือกพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นแล้วก็เลือกส่งเลือกเลือกแล้วก็เลือกมากโอ้ อย่าพังหมด อืม พูดนะ เห็นแล้วก็เลือกจ้ะ อืม ทั้งคนดูจังสินี่กำลังโผล่ขึ้นมานี่ หักดังโป๊ะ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 เลยล่ะ ตาก็ยายขี่ผ่านจอยเมื่อกี้นี่ เราอยากไปชะลอรถถามอยู่ <laughs> แล้วเนี่ยเบื้องหน้าจอยแล้วขี่รถผ่าน ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นอยากรู้ว่าเฮา เก็บอีหยังเนี่ย ว่าเฮาเก็บอีหยังไปกินเนี่ย สาวสำน้อยแล่นอยู่ข้างทาง ทางนี้ดู นี่ทางยอดนี่ โอ้ อืม ทางนี้ทางนี้ นี่ แต่ไปปลายเพิ่นนี่อ่อนขนาด ทางโป๊ะโป๊ะเลยล่ะจ้ะ โป๊ะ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 เลยแหละ อืม อืม โอ้ยเบิ่งแน่ ฟาดเอาเจเดียวตัว พุ่นมา สิพาไปนั่งลอกออกงามๆนี่นี่กำลังโผล่ขึ้นมานี่อืม กำลังโผล่ขึ้นมานี่งามขนาดละ นี่ อืออย่ามาเจาะกันแม่ละยุง ไงนี่จ้ะ อืม มาพุ่นนะ สับลาบอยู่พุ่น มันเอาหมดอยู่พุ่น มาจะสิพาลอกพุ่น มาจะมาลอก ไงนี่ มาเด็ดบ่แม่นลอก เด็ดออกนี่ ว่าไงนี่ยอดอวบๆเขียวๆนี่เขียวสุดยอดเลยเบิ่งไงนี่ ใบอ่อนๆนี่กรอบอีหลี มื้อนี้จะไปฝากเอเพื่อนสาว อยู่ที่ทำงาน อวบเขียวๆทั้งนั้นแหละ เด็ดออกคือจังอะ ยอดกวางตุ้งนี่นะจ๊ะนะ สับลาบอยู่พุ่นนะ อยากกินก็มาเก็บเอาปลาอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ ขี่รถแปดมา พัดมื้อนี้โอ้ยยุงหลายขนาดอุ๊ ยุงเจาะหัวเข่าจ้ะ ยุงนี่ปานรังผึ้งแตกเลยว่าซั่นเถาะ อากาศร้อนนี่ยุงโอ้ย เกินคำบรรยายอีหลี อ้าว ยุงเจาะหัวเข่ามักเจาะแท้ มันมาโอ้หนามพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็นึกว่ายุงเจาะหัวเข่าเจ้าของ ต้นไอ้นาไอ้หญ้าที่มันเป็นหนาม สุดยอดของความงาม กินไอ้ กินอันนี้มันไอ้เข้าจมูก เข้าดัง อวบดีขนาดพุ่นน่ะ ลำต้นสุดยอดเลย เฮ็ดแห้งบ่ได้ได้หักปวกเอ้า ถุงมือทันทีได้ขาด มาตั้งแต่ได้ลอกยาก จักสิกินผักหยังแน่ๆหน้าร้อนนี่ มีแต่ผักสิกิน อืม ย่านยอดยอดมันหัก เฮ้ยยุง จะฝ่าตอมจะฝ่าจอแล้วเถอะเว้ย สุดยอดเลยจ้ะนี่ สุดยอดเลยว่าสันเถาะอือ อืมเรื่องคางดังโป๊ะบัดนี้ อืม สุดยอดเลย อืม พุ่นน่ะ เลิศอีหลี นะจ้ะงามบ่ สุดยอดของความงามเขียวขนาดเด้อเดี๋ยวนี้ เลิศอีหลี อุ้ยยุงเจาะ มาใส่เบิ่งจ้ะ ให้เบิ่งจ้ะให้เบิ่ง เก็บแล้วก็ใส่หน้ามาให้เบิ่งคือเก่า เป็นจั่งใด ว้าย เลิศปะจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เฮียเฮีย สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อสุดยอดปะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เขียวๆผมร้อนๆนะโอ้ยพัดสุดยอด เลือดเยนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดท่าใดก็บ่สะใจเบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ ก็อยากให้ โอ้ย สุดยอดหน่อไม้ฝรั่งกับหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ <laughs> เลือดอีหลีนะจ๊ะนะ เบิ่งมา ยุงกัดหู คุณนะ สุดยอดของความสวยเขียวอวบอ่อน เลิศอีหลีพุ่น เลิศมาก